สวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอกันที่เก้าพี่น้องกับส่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย ครอบครัวลูกหกได้พี่น้องเอ้ย
มันมันหัก
ปลาดีปลาลูก
อีหยัง
ต้องมันหัก
โอ้ยนกเหี้ยแล้วฮะ
เอ้า หักเฮ้ย
ยังคือเป็นนั่นน่ะนี่นะ
มันหักแล้ว
เออหลุดเกมหักเลยค่ะ
หักแล้ว
โอ้ยก็จะเจาะอะไรเด็ดอัน
อ๋อ
นี่นะนี่ป้าก็จะเจาะอะไรแล้วมันรุดอ๋อนี่นี่นี่มันก็จะเจาะนี่เด้อนี่อันนี้มันนี่
อืม เออมันรุดมันรุด มันรุด
นี่ ตัวนี้น็อตเหี้ย
ลูกเห็นแต่มือเช้า
แพตตี้
อืม
ไม่ไปลุง
อย่าขี่มัน
ป้าลุงว่าเวลาเว้ากับผู้ใหญ่นะให้โดยเอาเด้อ
เลย
อย่าเงือกหัวเพิ่นว่า อย่าอื้อโดยมีแต่โดย
เออ
เลย
อากาศหนาวพี่น้องเป็นหวัดเป็นไออะไรนั่นนะ ขี้มูกย่อยเลย เพิ่นว่าใส่สูทนี่เบิดคืนว่าซั่น
เลย
บ่ยอมเปลี่ยนให้ว่าเล่นน้ำหนาวเนาะ หนาวอากาศหนาว ปกติ
อากาศหนาว
มาพี่ลูก เกือบจะได้
ลูกเรียนนี่กับอีแม่บ่ได้ไป
มื้ออื่นผู้แรกจังไปโรงเรียนหุ้ยผู้ได้มัดผมให้คืองามแท้นะ
ไปเอง
มัดเอง มัดเอง
สบายดีปะลุง
อาจารย์ดี
เย็น
อืมอันนี้ก็หนาวเย็น
แม่ก็ตื่นนอน
อืม อ่ะน้องนัดให้ก็ตื่นนอนบ่ลูก หึ
ตื่นมาก็นอน
ไปสิกิน <laughs> มือจะเป็นเหนียวแท้ๆ
เล็บขูดแม่จ้วจ้ว ผมน่ะหล่นเมื่อเพิ่นนะ เดี๋ยวนี้ผมบริฟ้า
แต่สั่ง
มือก็เหนียว
อากา เอาเป็นตาดังเด้เกินนี่ให้ก็อยากได้เด้ ให้ก็อยากได้ไว้ดีอย่างนี้นี่นะว่า เอาข้ามไปประเทศไทยซะเนาะ เนาะ ข้ามไปประเทศไทยซะเนาะคนน้อยนี่เนาะ คนนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะ อุ้ย
ใจเด้อ
ใจเด้อ
อีหยังเนี่ย
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ข้าวต้มมาฝากพี่น้อง
นายจะบี้จะอย่าดื้อ
ขอบใจเด้อ
โดย ไปแบ่งกันกิน จะบ่กินบ่ กิน เนี่ยข้าวต้มแค่นี้กินกับอะไรบ่ บ่บ่เคยให้กิน
ให้แม่ไปไหม
ให้แม่ไว้น้อง
จะไหนไว้ให้นั้นเนี่ย
ไว้ให้นั่น
แม่จะเอา
นั้นมาห่อ
แม่แกแม่ แม่แกแม่
สุด สุดนี่นะคือสิบ่อันนั้นเลยเนาะ
เมื่อคืนนี่เพิ่น ตุ้มผ้าห่มแล้วก็ห่อน
อืม
ห่อนแล้วอันเอาสิบออก มันสามารถนุ่งต่อกับอากาศเย็น
อืมยังสิขาตาน้องเลยนะ
พุ่นเยอะ
ขี้เหนียว มันกาดอันนี้ก็เป็นวัดหน่อยๆนี่ก็เป็นวัด
อีมันมันตัดเอา
งามบ่
คนเดือด
โดย
โดย
ไปสิอือ
เอาเอาไปไป
เอาข้าวต้มมาให้พี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
เมื่อวานนี้เด็กดื่นยัง
ทำอะไรได้ข้าวต้มมาให้หลานมัน
ยังมาห่อข้าวต้ม
เลย
อาทิตย์อาทิตย์
หัวอีกได้คนก็ดี
คือสิแซ่บข้าวต้มนะ
อาทิตย์ อาทิตย์อาทิตย์
แซ่บกับอันมะกล้วยมันอันนั้น
อาทิตย์
เปิดมันชุกค่ะ
อืมชุกขักแซ่บบ่ปติ
แซ่บเลย
โอ้โดย
เฮ้ย
พระสิอือ กระโดยแต่ว่า
ได้
นักครู่ว่าได้ได้ใช่นักครู่สอนมาโดยบ่ โดยไว้ บ่ให้เงือกครัวเด้อบัดนี้เด้อ
ด้านลูกนางดี
อีลาจะว่าเออ
กะยาข้าเจ้าข้าเจ้าอยากว่าหยังกะยาคะแนนเลยว่าโดย
คือว่าว่าเลยผ่านไปเออ
เฮ้ย
ในครูสอนในครูสอนมีแต่โดยสิ นั่งดีๆลูกละนั่งดีๆ
นางชุดที่จะจะดื้อแม่แพ้บ่ให้ดื้ออีกค่ะ
แม่เพ่บอกว่าอย่าดื้อเด้อว่าซั่นจังได๋แม่อ้ำขึ้นมา เพิ่นยังไปรวม เพื่อนเพิ่นเอาสดแหละ
ผิด
อืม บอกว่าขึ้นมาก่อนเด้อว่าสิจนแล้วจังหน่อยจะสิลงไปเกี่ยวเขาว่ะ พอช่วงนั้นก็ไปปั่นเขา มีแต่ซองเถากับบังคำ
เขา
ไถ ใช้
เขาเล่นหลังเสียง
เออ จะว่าแล้วผู้บ่จักจังปั่นคือว่า
จังว่าแล้วว่าต้องคือกับ หักเอาเขาอีกมาแรกนี่ยันเต็มเลย
อืม
ว่าเนี่ยก็จะมีหยัก
ทางเบิ่งมือแรงซะนะ
มันเข้ากับเกี่ยวนั่นแน่
อืม
แม่ไปซอยคนแม่
อืม
บอกพ่อเขาเจอเป็นหยาพี่
อืม
มันหยาเขาก็ไม่เขา
นั่งดีๆลูกล่ะ
นางที่ดีก็รู้สึกว่า
ที่นั่นมันน่าถ้าหงเข้ามันเหรอ
เอื้อยอย่าออกซื่อๆไผสิใส่ได้ไอ้แน่นเบิ่งเน็ตตัวบังใหญ่ ไอ้แน่นตัวบังใหญ่ใส่ได้แต่ แข็งเลยแล้ว ไอ้เนี่ยเอื้อยอย่าออกซื่อๆอืม
แค้นก็ได้เมื่อวานนี้
เนาะ
ลุงบอยซื้อให้
เอามาคงหนึ่งเพื่อยังคงหนึ่ง
เสือคนกระซองสุด
ลุงบอยมาบ่วัน
บอขอไป
อืม ไปเจาะบ่พอเจาะไม่เถาบ่
ได้เอาเขา
อืม
ใช่เป็นเรื่อง
น้องแน่น่ะถาผู้สิ้นเดือน พอเจ้า เพิ่นว่าอยู่ อากาศลมหนาวหนาวพี่น้อง คันสิค่ำๆกันไปอาบน้ำเอากินเสือ คันแม่นอาบน้ำมันน่ะกะ
แห้งบ่ลูก
มันหิวข้าวบ่ลูก อันนักหิวข้าวบ่
เมื่อเช้านี้นะน้องแน่น่ะนอนตื่นช่วยเป็นหวัดแห้ง ไอ้แต่ไข่แค่
น้อง
แหบคอต้นว่าต้นว่าอยากได้
มีแต่ผู้เป็นหวัดเป็นไข้น้องแนนก็เป็นไข้อยู่จ้ะ
แม่ มันติดคอมึงมันจะออกเลย
น้องแพตตี้ก็เป็นหวัด น้องนัทก็เป็นหวัด
นักถูเป็นหวัด
บ่ ณัฐวุฒิบ่นี่นะ ณัฐวุฒิเป็นหวัดบ่เฮ้อ อันณัฐวุฒิเป็นหวัดบ่นี่เฮ้อ เฮ้ยช่างเด้ ช่างคนน้อยเด้ ว่าสิไปอยู่บ่ไปอยู่ไทยบ่ บ่ ฮึฮึพี่น้องฮึ บ่บ่อยากไปอยู่นำป้าลุงบ่ บ่ ฮึ บ่อยากไปอยู่นำป้าลุงบ่นี่เฮ้อ
นั่นแหละบอกเป็นแบบ
ฮึ บ่เป็นคือเจ้าหั่นแหละ บ่เออนั่นๆๆเจ้านี่สิล้ม
ไหนจะดี
ใช่ดิ
หึ ข่อยใหญ่เขาก็ว่าเป็นเด้
น้องคนเดียวเป็นเนาะ
งาน
บ่ยังว่าบ่เป็น อือว่ากับเอื้อยเพิ่น อือ
บอกแม่แพ้แม่ขอบใจเด้อแม่แพ้
ใจเลย
ที่ซื้อเสือกันหนาวให้หลาน
ใจเย็นกันได้ลาน
โตะล้มได้ลูกล้มล้มสิล้ม
เสือกันน้ำให้ลูกลูกไม่แพ้ มึงเด้
อืออย่าว่ามึงลูก
ว่าแว่นมึงจะดูใคร
เจ้าเด้อ
มึงโลดจาก
เพิ่นใส่สุดไปแต่แพง
นั่นจุดนี้
นางจับดีลูกนางจับดี
ถ้าเป็นลูกไม่แพ้เดี๋ยวชกถึงนะ
ป้าลุงว่าน้องแพตตี้อย่าดื้อเด้อบ่ น้องแพตตี้อยากดื้อเลยได้เพิ่นว่า อย่าดื้อ
นั่นก็ดี
คันดื้อคันดื้อแล้วสิบ่ได้หยังสิบ่ได้กินขนมพุ่นเพิ่นว่า
เอาเงียงมาตั้งนะตั้งก็ดีแล้วก็นั่ง อืม
คันน้องแพตตี้บ่ดื้อนะสิได้กินขนม
ขอบใจเด้อป้าลุง
ขอบใจเด้อป้าลุง
ที่ ลูกหลานได้กินอยู่ดี
ร้านไม่กินอยู่ดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ
ขอบคุณเด้อในชีวิต
มื้อนี้สร้างก็สิมาตัดไม้พี่น้องเอ้ย ตัดไม้เฮ็ดอัน
ลา
เรา
เฮ็ดเหล้าเอ้ยน้องบ่
เด้อ
เออ เอ้ยน้องเขาปลูกอะถือว่าแล้วก็จ้างเนาะ
เด้อ
บ่ฮู้เพิ่นสิเอาเท่านั้นเท่าใด
ช่องไปไปอีกว่า
ฮะ อุ้ยหนาว ป้าอ้ำก็สิเมื่อมื้อนี้
เฮ้
อืม
สอนนักเรียน
ป้าอ้ำสิมาสอนนักเรียน
อืม
เมื่อแล้วก็ลงเรียนเลยครับ
โอ้
เราเรียนไกล
สอนเราเราสอนอยู่ไกล
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนให้อยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพในเด้อป้าลุง นี่ก็อากาศเปลี่ยนแล้ว
โดย
อยู่ดีมีแฮงให้ นำคำ
หายก็
ไหลเทมาหาหมู่เจ้าเด้อ
พอลูกดก
ลุงเด้อ
สาธุ
ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ปรับปรุงชุ่มเย็นดี
สาธุอ่ะจุดไฟแล้วลูก
ภัยจากโควิดเด้อเด้อป้าลุง
โดย
มีแฮง
โดย
หมันควันยืน
ดูแลสุขภาพเนาะพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้องเริ่มหนาวพอได้ก็เป็นหวัดเป็นไอ
เด้อ
เอาเป็นหวัดเป็นไอ เอาเป็นหวัดเป็นไอเอาเป็นหวัดเป็นไอ เป็นหวัดเป็นไอน้องนั้น มาเด้อมากินข้าวต้มเด้อ
โอ้ย
เธอหาไอ้แคนด้วย เจ้าหาไอ้แคนบ่กินฮอดไอ้แคนบ่ หึ หึหึจักอยากยังกินแต่มือ มือก็เย็นเย็นพี่น้อง ใช่แต่ลูก
ตีนขาเพิ่นก็เย็น
แม่จะวุฒิเอ้ย
หยอก เอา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 
อันนี้เนียนน้องน้องคนนี้ เนียนเนียน
ที่คอ
อย่านี่ข้อน้องลูก
กินอะไร
นี่คือง่าย
โอ้ย หยอกด้วยลูก
ให้กินอะไร ให้กินอะไร
อืม
ให้
อืม
เอาไว้เอาไว้
เอาไว้ลูกละ
โทรหา บอก
โทรยังจะไหนลงกับมา
น้องนัท มาเด้อกินข้าวต้มนะลูกนี่ กิน ไอ้น้องนั้นมากินข้าวต้มเด้อ
นั้น กินมาลูก สาวดิไปนั่งหัวโคนเมื่อยนั่งแล้วมาป้าพ่อกับแม่ไว้นะ
ไม่ใช่
โง่เลี้ยวหาบ่เห็นมาแล้ว
ใส่ส่งน้องบ่นะ
ก็ได้มีแต่มังยะ
เห็นอาย
ส่งกันบุมีผู้ชุด
โอเคพี่น้องเฮาก็สิได้เมื่อ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลย
เลย
อำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง ทางช่องลูกไว้เด้อป่ะลุงแล้วก็ทางทีมงานลูกไว้ว่าสิบทุกคนเด้อป่ะลุง
เลยอยู่ดีไม่แห้งเนาะอากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพหน่อยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
สบายดีป่ะลุง